One two three หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีครับหุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ
สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ
หกสิบหก
เอาหกสิบหกแล้วครับเอาหกสิบหกครับ
ใช่ คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะคะ
มาใหม่มาใหม่ตื่นเต้น ครับวันนี้ตลาดเซ็ตเป็นยังไงลูก
ติดลบ หกจุดห้าหก ค่ะ
อ่าอยู่ที่ หนึ่งห้าเก้าสามจุดแปดห้า ครับแนวรับจะเป็นตรงไหนลูก
หนึ่งห้าแปดหกจุดสี่ศูนย์
ก็คือตรงนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
แนวต้านจะเป็น หนึ่งหกศูนย์เจ็ดจุดสามสอง นะครับถ้าเบรกได้ก็ลุ้นไปต่อนะครับ
ถ้าทะลุก็
ตัวที่หนึ่งครับ
เอ้ยแล้วเซ็นห้าสิบล่ะ
อ้าวเซ็ตห้าสิบอ่ะ
ใช่
อ้าวเซ็ตห้าสิบครับ ต้องพิมพ์ด้วยอ่ะลูกกดเอาเลยก็ได้ เซ็ตห้าสิบทำไมเป็นแบบนี้มันไม่ใช่เซ็ตห้าสิบนะเนี่ย เอาใหม่เอาใหม่ นี่ตรงนี้
นี่ตรง
โอเค
โอเค เซ็ตห้าสิบติดลบ ห้าจุดศูนย์เก้า อยู่ที่ เก้าหกหนึ่งจุดศูนย์ศูนย์
ครับแนวรับ
เก้าห้าศูนย์จุดหนึ่งหก
แนวต้าน เก้าหกสาม
เก้าหกสามจุดห้าเจ็ด
ถ้าเบรกได้จะเป็น
เก้าเจ็ดหกจุดเก้าแปด ค่ะ
ขาไปดูกลับไป time frame สิบห้านาทีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่า ตัวที่หนึ่งครับ ตัวนี้ครับ Jazz ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่า
แจ๊ส ราคา สองบาทสองสตางค์ บวก สาม สตางค์ค่ะ
ก็ถ้าดู time frame สิบห้านาทีก็ดูทรงแล้ว ก็ volume น้อยลงนะตรงนี้แต่ว่าก็อยู่ออกในทรง sideway สะสมเพราะก็มองว่า น่าจะออกน่าจะต้องออกข่าวนะเพื่อตีกลับขึ้นไปนะครับถ้าดู time frame day จะเป็นแบบนี้นะครับก็คือ sideway อยู่ตรงนี้แล้วก็ย่อลงมาตามภาวะตลาดแล้วก็ลุ้นไปเบรกที่ สองจุดสองศูนย์ นะครับถ้าเบรกได้ก็น่าจะลุ้นไปยาวเหมือนกันนะครับถ้า SET rebound นะครับ
ค่ะ
ต่อลูก
แจ๊ส เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยี ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ ล้านบาทค่ะ แนวรับ หนึ่งบาทเก้าสิบสี่ สตางค์ แนวต้าน สองบาทหก สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สองบาทสิบสี่ สตางค์ค่ะ
ครับถ้าพี่ๆเพื่อนๆคนไหนต้องการตารางละเอียดนะครับก็เข้าไป เป็นสมาชิกใน ห้องไลน์ของเรานะ
ค่ะ
ครับห้องไลน์ชื่อว่า หุ้นซิ่งดีฤทัยนะครับ ตัวต่อไปตัวที่สองครับ บี วี จี
บี วี จี ราคา เจ็ดบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ บวก ยี่สิบห้า สตางค์ค่ะ
นี่ตัวนี้โดดนะเนี่ยใช่ไหม โดดขึ้นไปที่ แปดจุดหนึ่งห้า ใช่ไหมแล้วก็หล่นลงมา
ใช่ค่ะลงมา
หล่นลงมากรอบล่างจะอยู่ที่ เจ็ดจุดหกศูนย์ นะครับแล้วก็ขึ้นไปปิดที่ เจ็ดจุดเจ็ดห้า นะครับ ถ้าดูแบบนี้นะครับ ก็ ออกทรงลุ้นไปต่อนะครับ แต่ว่าต้องดู time frame day ก่อนว่าเขาเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ก็คือ เหมือนจะขึ้นไป sideway แล้วก็เบรกจุดเดิมที่ตรงนี้ เท่าไหร่เนี่ยแปดบาทนะครับ
แปดบาท
แล้วขึ้นขึ้นไป เบรกยังไม่ได้นะ ขึ้นไปที่ แปดจุดหนึ่งห้า แล้วก็ลงมาปิดที่ เจ็ดจุดนะ ถ้าถ้าแบบนี้ก็ แบบนี้ก็ลุ้นเหมือนกันว่าจะมี volume เข้าไหมนะครับ ถ้ามี vol เข้าก็น่าจะลุ้นไปต่อนะครับสำหรับ บี วี จี เป็นหุ้น เหมือนจะเพิ่งลงตลาดนะ เป็นไอ
ใช่ค่ะ
พี โอ ใหม่นะครับ
บี วี จี เป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยี ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบห้า ล้านบาทค่ะ
สองร้อยยี่สิบห้า ก็ถือว่าเยอะนะสำหรับหุ้น เจ็ด บาทนะ
ค่ะ แนวรับ
โอเค
เจ็ดบาทหกสิบ สตางค์ แนวต้าน เจ็ดบาทแปดสิบห้า สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น แปด บาทถ้วนค่ะ แล้วก็ถ้าไปอีกก็มันจะเป็น สูงสุดอยู่ที่ แปดบาทสิบห้า สตางค์ค่ะ
ครับ ถ้าเบรกได้ก็ high ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่า โอเค ตัวต่อไปครับ ที เอ็ม ไอ
ที เอ็ม ไอ ราคา สองบาทยี่สิบ สตางค์ บวก สิบ สตางค์ค่ะ
สิบสตางค์เลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
ดู volume เข้าค่อนข้าง peak อยู่นะ ใช่ไหม มันจะปิดโดดด้วยนะครับสำหรับ
ใช่ค่ะ
ที เอ็ม ไอ นะครับ ต้องไปดู รายหนึ่งนาทีครับ ว่าจะโดดยังไงครับ สองแท่งมี volume สองแท่งเข้านะ ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับสำหรับ ที เอ็ม ไอ นะครับ ต้องไปดู Time Frame Day ของเขาว่าเป็นยังไงนะครับ ก็คือเบรกจุดเดิมไปแล้วนะครับ เบรกจุดนี้นะครับ เบรกที่ สองจุดหนึ่งแปด ขึ้นไปที่ สองจุดสองศูนย์ นะครับ แต่ว่าน่าสังเกตตรงนี้ก็คือ volume น้อยลงนะ
ใช่ค่ะ
ก็อาจจะย่อก่อนนะครับสำหรับ ที เอ็ม ไอ ย่อก่อนแล้วก็ค่อยมารอตรงรอตรงแนวรับที่เราวางไว้ก็ได้นะครับสำหรับ
ค่ะ
ที เอ็ม ไอ ครับ
ที เอ็ม ไอ เป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับสินค้าอุตสาหกรรม ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ สี่สิบเอ็ด ล้านบาทค่ะ แนวรับ สองบาทสิบสอง สตางค์ แนวต้าน all time high ค่ะ แล้วก็อยู่ในโซน overbought ด้วย
Overbought นะครับ ตัว volume เข้าตรงท้ายตลาดนะครับ ตรงนี้ถ้าดูเป็นแท่งสีเขียวๆนะ ตัวต่อไปครับ เอ เอ ไอ
เอ เอ ไอ ราคา ห้าบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ บวก สิบ สตางค์ค่ะ
ตัวนี้พ่อว่าสวยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปดู time frame day ว่าสวยยังไงนะครับ เปิดตลาดก็ยังถือว่าอยู่ออกทรง sideway ถ้าแบบนี้นะครับ
ค่ะ
sideway เพื่อยืนระยะแต่ว่ามี volume ทยอยเข้าเก็บ ก็คือสีเขียวมากกว่าสีแดงนะ ก็
ใช่
time frame สิบห้า นาทีครับ ต้องไปดู time frame day นะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ออกทรง
ออกทรงกลับตัว
ออกทรงกลับนะ เพราะว่า สาม สามแท่งก็คือ สาม วัน สาม วันนะครับ ก็รอไปเบรกจุดแรกที่ ห้าจุดแปดห้า นะครับ แล้วก็เบรกจุดที่สองที่ หกบาทสิบ สตางค์นะครับ ถ้าเบรกได้ก็ลุ้นตีกลับชัดเจนนะครับสำหรับ เอ เอ ไอ ครับ
เอ ไอ เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับอุตสาหกรรมอาหาร ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ ยี่สิบสี่ ล้านบาทค่ะ แนวรับ ห้าบาทหกสิบห้า สตางค์ แนวต้าน ห้าบาทแปดสิบห้า สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น หกบาทสิบ สตางค์ค่ะ
ตัวต่อไปเลยใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
ตัวต่อไปก็คือ อาร์ เอส พี
อาร์ เอส พี ราคา สามบาทแปด สตางค์ บวก สิบแปด สตางค์ค่ะ
เพราะว่าตัวนี้บวกเยอะแล้วนะ เอานะ ลูกยังติดสแกนนะ ใช่ไหม
ติดค่ะ
ก็ดู volume มันน้อยลงเห็นไหม
เห็นค่ะ
อ่า volume ท้ายตลาดน้อยลงก็ ตอนนี้ก็โดดขึ้นไปแล้วก็พยายามยืนระยะ ถ้ามี volume เข้าก็ลุ้นเบรกต่อนะครับ ถ้า ถ้า vol ไม่เข้าก็ก็เสี่ยงหล่นเหมือนกันนะครับ ถือว่าเป็นหุ้น overbought นะ แถบสีแดงยัง
แดงแล้ว
อ่า โอเคครับ
ก็ อาร์ เอส พี เป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับสินค้าอุตสาหกรรม ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ ยี่สิบเก้า ล้านบาทค่ะ
จุดที่น่าสนใจของเขาก็คือเขาเบรกจุดนี้ไป สาม บาทนะครับ แล้วก็ขึ้นไปยืนที่ สามบาทแปด สตางค์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือเบรกจุดเดิมขึ้นไป เบรกจุดเดิมขึ้นไป แล้วก็ขึ้นไปยืน ถ้ายืนระยะ สาม บาทได้ ลุ้นสะสมแล้วก็ไปต่อนะคะ สำหรับ อาร์ เอส พี ครับ
อาร์ เอส พี แนวรับ สองบาทเก้าสิบสี่ สตางค์ แนวต้าน สามบาทสิบ สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สามบาทสิบแปด สตางค์ค่ะ ก็อย่างที่บอกตอนแรกว่า อาร์ เอส พี ก็เบรกขึ้นไปแล้วก็อยู่ในโซน overbought ค่ะ ตัวต่อไป
ไม่มีข่าวไหม ไม่มีเนาะตัวต่อไปครับ
ไม่มีค่ะ
ตัวนี้ใช่ไหมมีข่าว
ใช่ค่ะ
<laughs> มีข่าวนะครับ วันนี้
วันนี้ราคา ห้าบาทเก้าสิบ สตางค์ บวก ห้า สตางค์ค่ะ
มีข่าวจากที่ไหนสักที่เพราะจำไม่ได้ วันนี้นี่ก็คือออกทรง rebound กลับตัวนะ ก็คือสะสมลงมาต่ำสุดที่เนี่ย ที่ ห้าบาทห้าสิบห้า ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ขยับขึ้นไปนะครับ ปิดที่ ห้าบาทเก้าสิบ ตอนนี้นะครับ ถ้าใครเก็บต่ำได้ก็น่าสนใจ เพราะว่า volume เขียวทยอยเข้านะครับ มีแดงออกนิดหน่อยครับ ถ้าไปดู Time Frame Day ก็จะเห็นว่าวันนี้เขาออกทรง rebound กลับตัวนะครับ ตรงนี้ก็คือลงมาสุดๆที่ ห้า ห้าจุดห้าห้า ใช่ไหม ห้าจุดห้าศูนย์ ใช่ไหมตรงนี้แล้วก็สะสมแล้วก็รอไป
ใช่ค่ะ
break break แรกที่ หกบาทจุดหนึ่งห้านะ ถ้าเบรกได้ก็ลุ้นไปต่อเพราะว่ามี volume สะสมมาแล้ว สาม วัน ถ้าดูตามนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ สาย วี ไอ กลับตัวน่าจะมีลุ้นนะครับ
วันนี้เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยี ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ ยี่สิบเก้า ล้านบาทค่ะ แนวรับ ห้าบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ แนวต้าน หกบาทห้า สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น หกบาทสิบห้า สตางค์ค่ะ แล้วก็ วันนี้มีข่าวว่าโบรกเกอร์คาดกำไรปีนี้โต สิบเปอร์เซ็นต์ แตะ แปดร้อยสิบสาม ล้านบาท แล้วก็รับอานิสงส์เลือกตั้งหนุนใช้สื่อเทคโนโลยี แล้วก็แนะซื้อเป้าที่ เก้าบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ ข่าวจากทันหุ้นค่ะ
พอดูวันนี้มีหุ้นเกี่ยวกับสื่อดันขึ้นเยอะเหมือนกันนะเช่นพวกเอ็ม
ใช่ค่ะนี่
พิก พวกอะไรใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่า M มีอะไร เอ็ม พิก มี โมโน
โมโนใช่
อ่าที่เป็นพวกหุ้นสื่อสื่อหุ้นสื่อทั้งหลายกำลังดันตัวเหมือนกันนะครับก็
ค่ะ
ฝากเพื่อนดูหุ้นสื่อต้นเทรนด์นะครับ ครับตัวต่อไปครับ มีนาตัวนี้ก็ไฮไปแล้วนะ
มีนาราคา สองบาทเจ็ดสิบสองสตางค์
สิบห้านาทีใช่
บวก ยี่สิบ สตางค์ค่ะ
ถ้าดูตรงนี้ time frame สิบห้า นาทีจะเห็นว่า volume ใหญ่อยู่ตรงตลาด
Open to
Open to นะครับ แล้วก็เสร็จแล้วก็ทยอยออกนะครับ ก็รอดูว่าจะยืนระยะได้ไหมครับ ยืนไม่ได้ก็รอลุ้นจังหวะพักครับสำหรับมีนาครับ ไปดู time frame day ของของเขาก็จะเห็นว่าขึ้นไปจุดสูงสุดอยู่ที่สองบาทแปดสิบสี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ลงมาสะสมนะครับ ก็ลุ้นสะสมไปเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเดินทางมา มานานแล้ว แล้วก็ break high ไปเรื่อยๆนะครับ
ใช่
ลุ้นเบรกที่สองบาทแปดสิบสี่ครับ ถ้าเบรกได้ก็ลุ้นไปต่อ แต่พอดูแท่งนี้แล้วน่าจะลงมาพักก่อนอ่าลงมาพักก่อนแล้วก็ไปต่อลุ้นไปต่อนะครับ
น่าจะย่อ
เพื่อนๆก็รอจังหวะย่อแล้วกันนะครับสำหรับมีนา
เหมือนเขาจะอยู่ในโซน overbought ด้วย
เหมือนจะเป็นหุ้นเกี่ยวกับขนส่งหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
อ่า transport ครับ
มีนาเป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับบริการขนส่งโลจิสติกส์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ เก้าสิบสาม ล้านบาทค่ะ
ครับ
แนวรับ สองบาทหกสิบสอง สตางค์ แนวต้าน สองบาทเจ็ดสิบแปด สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สองบาทแปดสิบสี่ สตางค์ค่ะ
อ่าตัวต่อไปเป็นหุ้นเมษาครับ
ทำไมต้องเมษา
อ้าวมีนาไงอ่าตัวต่อไปโกรี่ครับ
โกลลี่ ราคา สี่บาทสามสิบแปด สตางค์ บวก ยี่สิบสี่ สตางค์ค่ะ
โกรี่ก็น่าลุ้นนะ แต่ว่าตัวนี้เขาเบรกที่สี่สี่สองไม่ได้เนี่ย ตรงเนี้ยขึ้นไปแล้วก็ทิ้งนะครับ ทิ้งแล้วก็มาพักมาพักที่สี่สามสี่แล้วก็ขึ้นแท่งมาเนี่ยขึ้นแท่งลังเลนะครับ เพราะว่าไส้เทียนสองตัวมันอยู่อยู่จุด
มันอยู่จุดเดียวกัน
อ่าอยู่จุดกลางนะครับ แต่ว่าวอลลุ่มเทขายออกนะครับ ก็ฝากเพื่อนรอจังหวะย่อเหมือนกันนะครับสำหรับโกรี่นะครับ ดู time frame day ก็จะเห็นว่าตัวนี้ออกทรง
อืม
ไต่ขึ้นมาไต่ขึ้นมาแบบนี้แต่วอลลุ่มดูดูลูกดูวอลลุ่มไม่เข้าเท่าไหร่ครับ
ไม่ค่ะใช่
ก็ออกทรง sideway ขยับนะครับสะสมนะครับ ถ้า break break ได้รอบแรกตะกี้ที่เราพูดก็คือ สี่จุดสาม
สาม
สี่จุดเท่าไหร่
สี่จุด
สี่สองอ่า
สี่สอง
ก็ลุ้นไปต่อนะครับ แต่ว่าก็เป็นหุ้นค่อนข้างซิ่งนะครับ ก็ฝากเพื่อนพิจารณาด้วยครับสำหรับ Glory
โกลี่เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยี ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ ยี่สิบสาม ล้านบาทค่ะ
แนวรับ
แนวรับ สี่บาทยี่สิบแปด สตางค์ แนวต้าน สี่บาทสี่สิบสอง สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สี่บาทห้าสิบแปด สตางค์ค่ะ
ตัวต่อไป ทีคาเราพวกเราชอบพูดเทคา
ที่
ทีคานะครับ
ทีคาราคา สามบาทยี่สิบหก สตางค์ บวก สิบสี่ สตางค์ค่ะ
เป็นหุ้นเกี่ยวกับ construct นะครับ ก่อสร้างนะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าพอดู วอลลุ่มตรงนี้ท้ายตลาดนะ น่าสนใจนะครับก็
ใช่ค่ะ
ลุ้นเหมือนกันว่าจะไปยังไงครับสำหรับ ทีคา ไปดู time frame day ครับ time frame day ก็จะออกทรง sideway สะสมแล้วก็ไม่ไปไหน แล้วก็วอลลุ่มก็ถือว่าน้อยลงเรื่อยๆนะ แต่แบบนี้ก็ ก็ต้องรอวันเข้าครับ แล้วก็ออกทรง sideway สะสมครับสำหรับ ทีคาครับ
ทีคาเป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ หก ล้านบาทค่ะ
ต้องเบรก สามจุดสามหก ให้ได้ก่อนนะครับ
ใช่
เบรกแล้วถึงจะลุ้นไปต่อนะครับ แต่ว่า volume นี้ก็ถือว่ายังออกทรง sideway ครับสำหรับทีคาแต่ค่อนข้างซิ่งนะ
ใช่ค่ะ
อ่า
ทีคาแนวรับ สามบาทสิบแปด สตางค์ แนวต้าน สามบาทสามสิบสอง สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สามบาทสามสิบหก สตางค์ค่ะ ต่อไปเป็นหุ้นชนเซลลิ่ง ก็คือวิน
วินก่อสร้างเหมือนกันนะครับก่อสร้างติดหลายตัวนะวันนี้
ใช่ค่ะ วินราคา เก้าสิบหก สตางค์ วันนี้ก็บวก ยี่สิบสอง สตางค์ค่ะ
ก็อืมตัวนี้ค่อนข้างซิ่งนะใช่ไหม
สิ่ง
แล้วก็ก็ฝากเพื่อนพิจารณาครับ แล้วก็มีมีวอลลุ่มเข้าเหมือนกันนะเยอะเยอะพอสมควรนะครับ ก็มันมีหุ้นติดสแกนเราก็รอบที่แล้วก็คือ เอส เอ็ม เค ที่ขึ้นไปแล้วก็ทิ้งลงมานะครับก็
ทิ้งลงมาใช่ค่ะ
ค่อนข้างซิ่งก็ฝากเพื่อนพิจารณาครับสำหรับวิน Time Frame Day จะเป็นจุดขึ้นแท่ง แล้วก็น่าจะรอลงมาพักตัวก่อนนะครับ พักลงมาแถวแถวเอาลุ้นลุ้นขึ้นไปหนึ่งบาทพรุ่งนี้นะลุ้นขึ้นไปหนึ่งบาทยืนไม่ได้ก็ลงมาพักก่อน <laughs> แถวแถวประมาณแปดสิบกว่าๆนะแปดสิบเท่าไหร่แนวรับเขาแรกเขา
แนวรับแปดสิบหกสตางค์
แปดสิบหก อ่าพอมองประมาณแปดสิบหก แปดสิบสาม แปดสิบหกประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
สำหรับบินครับ
วินเป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ สิบเอ็ด ล้านบาทค่ะ แนวรับก็ แปดสิบหก สตางค์ แนวต้าน All Time High เปิด selling ใหม่ไปที่ หนึ่งบาทยี่สิบสี่ สตางค์ค่ะ แล้วก็แน่นอนอยู่แล้วว่าหุ้นชน selling ก็ต้องอยู่ในโซน overbought อยู่แล้ว ใช่
โอเคครับ ตัวต่อไปตัวสุดท้ายนะครับ เป็นหุ้น warrant นะครับ ติดสแกนหนึ่งตัว แล้วปิดโดดด้วยนะ
ใช่ค่ะ
ก็คือ อี เค เอช warrant หนึ่ง
อี เค เอช วและหนึ่งราคาหนึ่งบาทเจ็ดสิบสามสตางค์บวกแปดสตางค์ค่ะ
เหรอครับมันมี
ใช่ค่ะ
volume เข้าท้ายตลาดด้วยนะ
ค่ะ
สำหรับ อี เค เอช warrant หนึ่ง น่าจะมาจากน่าจะมาจากกระแสไวรัสมาสายพันธุ์ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาก็คือ เอ็กซ์ บี บี หนึ่งจุดหนึ่ง นะถ้าว่าจำไม่ผิดนะ
ค่ะ
ครับ ก็ทำให้หุ้นโรงพยาบาลขยับกันหลายตัวนะครับ บางตัวยังไม่ขยับนะอ่า
มันจะมีตัวโรงพยาบาลอีกตัวหนึ่งก็ C C อะไรสักอย่าง
ซี เอช จี
ใช่ หนูชอบสับสน ซี เอช จี กับ ซี จี เอช ใช่
<laughs> มันหุ้นคนละสายเลยนะ โอ เค
E E K H และหนึ่งมี value รายได้อยู่ที่ สอง ล้านบาทค่ะ แนวรับ หนึ่งบาทหกสิบหก สตางค์ แนวต้าน หนึ่งบาทเจ็ดสิบหก สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น หนึ่งบาทแปดสิบสอง สตางค์ค่ะ
ใครเห็นเพราะเห็นเขามีข่าวด้วยใช่ป่ะ
ใช่ค่ะเขามีข่าวว่ายอดรับคนไข้พุ่ง
อ่า
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ลุ้นไฟลต์บินเพิ่มหนุนการเดินทางเข้าไทย ดันยอด ไอ วี เอฟ ไตรมาสที่สองปี หกหก ข่าวจากทันหุ้นค่ะ พ่อจ๋าแล้ว ไอ วี เอฟ คืออะไรอ่ะ
จำไม่ได้ครับ <laughs> ต้องไปหาครับ ต้องไปหาข้อมูลนะครับ เรามันสายเทคนิคนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆพิจารณาแล้วก็สนใจติดตามเรากดติดตามนะครับ มีอะไรอีกไหมลูก
แล้วก็มีหุ้น Big Lot เข้าก็คือ บี อี เอ็ม จำนวน ยี่สิบเอ็ด ล้านบาท แล้วก็บ้านปูจำนวน เก้า ล้านบาทค่ะ
มีคนเก็บบ้านปูนะพอเห็นเก็บมาหลายวันแล้วเหมือนทยอยเก็บนะครับครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเค ก็ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมครับ
ไม่มีอะไรแล้วค่ะ
อ่าโอเคหุ้นซิ่งดีฤทัยโชคดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ